วันนี้เราจะมา unbox เกมนี้ครับผม CS files แฟ้มคดีปริศนา พันธมิตรนิรนามผมอันนี้เป็นภาคเสริมของ CS files อ่าอันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับผมของทาง Dice Club Game นะครับผมนี่ ด้านหลังก็จะมี อ่ามี promo แถมมาด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูการ์ด promo กันก่อนเลยดีกว่า อ๋อ เป็นซออู้นะผมอันนี้น่าจะมีแค่ใบเดียวนะผมอ่ะ เราวางไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็อันนี้ผม pre-order นะผมเป็นชุดใหญ่มานะผมมีกระสุนสีทองเพิ่มไหมอีกสองลูก มี playmat นะผมแล้วก็มี insert นะผม อ่า เรามาแล้วมีสองแถมแถมมาให้นะผมซอง เรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะผม อ่า เปิดมานะผมก็จะเจอกับ อ่า rulebook นะผม rule sheet มีแค่สองหน้า อย่างนี้นะครับผม อ่า อันนึงเป็นภาษาไทยอีกอันนึงเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่า แล้วก็ข้างในก็จะมีอ๋อนี่ครับมีแถมมาให้นะผมอีกอันนึง จากซออู้แล้วมีอะไรมาเพิ่มอีกดูสินี่นะผมชานมไข่มุกพระเครื่องสายชำระยาดมนะผมทุเรียนตุ๊กตุ๊กเรือดำน้ำแล้วก็ตัวเงินตัวทองครับผม อ่า อันนี้เอาไว้กันนี่ก่อน แล้วก็จะมี ตาตำรวจนะผม อ่าไว้ไขคดีมาให้อีกสองอัน อันนี้ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวนะ ก็จะมีหลักฐานกับมีที่มีหลักฐานกับ อาวุธที่ใช้ฆาตกรรมเพิ่มมาให้อีกสองกองนะครับผม อ่าแล้วก็มีทายสถานที่เกิดเหตุแล้วก็จุดเกิดเหตุนะผมแล้วก็ ทายอีเวนต์มาให้เพิ่มนะครับผม แล้วก็อันนี้นะผมที่เพิ่มมาอีกอันนึงก็คือ character นะผมอ่าภาคนี้ก็จะทำให้เล่นได้ถึง กี่คนวะ สูงสุดสิบ สิบสี่คนเลยนะผมอ่าเรามาดูอันนี้กันดีกว่า โอ้ยอันนี้แกะยากจัง กรรไกรอยู่ไหน โอเคเรียบร้อยนะครับผม นี่นะผม character ก็คือมีคนปล่อยข่าวมาเพิ่มนะผมช่างเทคนิคห้องปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่อารักขานะผมแล้วก็คู่สมรู้ร่วมคิดมาเพิ่ม มิติอ้ออ๋อให้มาเพิ่มนะผมก็คือทำมาให้ใหม่หมดเลยไปแทนอันเก่าได้เลยนะผมนี่ อ่า ก็แล้วนี้ก็คือ insert นะผมเอาไว้ใส่กับกล่องหลักเดี๋ยวเราไปเอากล่องหลักมานะผมเราจะใส่ให้ดูว่ามันจะใส่แล้วเป็นยังไงนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูกล่องหลักนะครับผมเรามาดูนี่กันก่อนเลยดีกว่า Playmat นะครับผม อ่า นี่นะครับผม Playmat สวยงาม อ่านี่ผมหยิบกล่องหลักมาแล้ว เดี๋ยวขอเปิดก่อนเออ โอเค นี่นะผมอ่า เดี๋ยวเราจะมาเอาของในกล่องหลัก ออกกันก่อนนะครับผม นี่ กระสุน ปึ๊บ การ์ดต่างๆนะผมเอาออกมาก่อน อันนี้ character นะผม ของกล่องหลักอันนี้ไม่ต้องใช้เราก็ได้นะผมเพราะได้มาใหม่แล้วนะผม อ่า ปึ๊บ ฟึบแล้วก็อันนี้ขึ้นมาเลย อ่าแล้วเราก็มาใส่กันนะผม ใส่ยังไงวะเดี๋ยว อย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผม อ่ะ CS files ใช่ไหมหรือยังไง อ๋อน่าจะอย่างนี้ อ่ะอันนี้ไว้ไหนดีไว้ข้างบนก็ได้ ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวนะถ้าตามในรูปเดี๋ยว ขอดูรูปหน่อย <laughs> อ่า โอเค วางแบบนี้นะผมนี่ ปึ๊บเซตไฟก็อยู่นี่ถูกแล้วแล้วก็อันนี้นะผมตรงนี้ไว้ใส่ playmat อ่าแล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ ครับผมเสร็จแล้วเราก็ เอาอันนี้นะผมที่ใส่พวกเหตุการณ์ต่างพวกเอ่อ อันนี้นะผมไว้ใส่พวกหลักฐานที่เกิดเหตุแล้วก็ อาวุธสังหารนะผมวางไว้ตรงนี้เลย อ่า แล้วก็ทายที่เกิดเหตุอ่าต่างๆนะผม อยู่ตรงนี้นี่ ใส่ลงไปอย่างนี้ จะพอดีเป๊ะเลยนะครับผมโอ้แน่นนิดนึง อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะผม นี่ วางเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองเอา playmat มาวางไว้อ่ะ ปึ๊บ นี่นะผมอ่า playmat ใส่เข้าไป นี่นะครับผมเวลาใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม